เอาละ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเนาะสามเงาจังหวัดตากนะครับ โอ้เหนื่อย
ก็เห็นนกเขาแล้ว
ก็บรรยากาศก็ใช้ได้เลยครับ
ของ
ตอนนี้ก็ตาม การดำไปอยู่นะครับคันหน้านะครับ
ไม้
สวยจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม้อะ แต่ภาพพื้นที่ดูดี น่ามีนก
ถ้าผ่านก็เข้าเลยปุ๊บเลย
นี่ถังน้ำอะไรวะเนี่ย โอ้ชอบ สอบถามคนพื้นก่อน
แต่ทำไมมันต้องพ่อ
ก็ดูสภาพหญ้าสิ
หัวปู
กินเนื้อไหมถ้าอย่างเงี้ยหรือกินหนัง
กินที่โครง
หนังก็ไปทำ ตอนนี้เราก็ถึงหมายกันแล้ว
รอเลย เปลี่ยนบัสไวจริงๆ
โอติ
ชื่อนกชื่ออะไรนะ
อยู่นี่หมายนะครับ
ดูแถวนี้ก่อนน้อยๆครึ่งวันใช่ไหมพี่
ว่านกเยอะ มะนาก็ว่าเยอะแต่คนเมื่อกี้ก็ว่าเยอะ ที่มะนาบอก
ที่ว่าเด็กนั่งมั้งแต่เราตรงขึ้น เดี๋ยวลองดูนี่ก่อนที่มาดู
ครึ่งค่อนวันแล้ว
ดู3 คุกก่อน
โซนนี้เขาเรียกเขาอะไรครับ
คราวนี้ มันเป็น ขอบอ่างครับฝั่งนู้นมันจะเป็นไอ้ เขื่อนภูมิ
อ๋อเขื่อนฝั่งนู้นเขื่อนภูมิพล
ครับ ข้ามไปสองสามม่อนสามลง
แล้วมันเป็น ที่ป่าสงวนไหมตอนนี้
ถ้าถามมาสงวนไหมมันแถวนี้ถ้าพื้นนี้มันเป็นพื้นที่มี ที่ทำกิน
อ๋อเป็นที่ทำกินเป็นสปกหรือว่าเป็นโฉนด อ๋อสปก โอเคอยู่นะครับพอได้อยู่แต่ถ้าไม่ใช่มีสปกก็ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะว่าเรานะครับ ทางป่าไม้
ครับ ที่แถวนี้ยังที่ทำกิน
แต่ที่ทำกินก็ยังพอคุยกันนะครับ ครับ
นั่น
แต่บนเขานี้ไม่ได้แล้วเนาะถ้าเขาเห็นเขาก็ว่าเราแต่คนในพื้นเขาไม่เป็นไรแล้วคนในพื้น
เรื่องนกเรื่องอะไร
ครับแต่พวกคนนอกเข้ามามันก็จะมีปัญหานะครับว่า อาจจะกลุ่มนี้เข้ามามันจะอาจจะมีกลุ่มอื่นเข้ามาอีกที่แอบแฝงเป็นอย่างอื่นไปไงพี่ ตัดไม้ล่าสัตว์ป่าล่าอย่างอื่นไปแต่ พวกผมก็ไม่ได้มี แบบนั้นแต่กลุ่มอื่นผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมายังไงพวกผมก็มาแต่นกเขา
หากินได้ก็ไม่ว่า
แต่สวยน้ำนี่ก็หากินได้ บ่อน้ำก็ไม่ได้ห่วงใช่ไหมครับ
หากินได้ปลานะ
ปลา
กำลังจับปลากัน
เด็กมันจับปลาอะไรกัน ไม่ได้ตั้งกล้อง ลืม memory วะ
งานนี้ ผมวนไปแค่นี้เลยนะ5 ตัว
รู้จัดเลย ไม่ยอมโดดเลย โดดสิ รู้จัดเลย
แต้มแรกมาแล้วครับ ส่งป้าจัดให้ครับ แต้มแรกทริปตากครับ เดี๋ยวลงมาชมครับ สวยงาม เอา สุดยอดครับส่งป้าจัด แต้มแรกครับทริปตาก ขอนเช้าครับวันแรก
เฮ้ย สามกันนะ
ว่าเอา แต้มสองครับ ส่งป้าจัดให้ สวยงาม
นี่ก็ได้มากี่แต้มเราได้กี่แต้มมะ4แต้มนะ4แต้มนะครับ ทีนี้ก็จะย้ายหมายกันนกเยอะนะครับแถวนี้ยกเยอะอยู่แต่ว่ามัน
มีปากอยู่นก
ไม่เข้า ไม่ยอมเหยียบนะมีคู่อ่าง2ตัวที่ว่าไม่เหยียบ ที่ได้เฉลยก็มีตัวเมียตัวหนึ่งครับ นะครับย้าย
จะได้ช้อน ได้เอากบมา
ครับตอนนี้เจ้าสีนวลก็กำลัง ขันโยนเรียกนกป่าอยู่นะครับ นกป่ามีตอบอยู่นะครับเยอะมากนะครับนกป่านะครับ แต่ค่อนข้าง เหนียวนะครับไม่ค่อยเข้ามานะครับไม่ใช่เหนียวนะครับ ไม่ค่อยสนใจนกต่อนะครับผม เดี๋ยวต้องรอกันอีกสักพักนะครับ ว่าจะเข้ามาร่วมต้นนกต่อหรือเปล่านะครับ เนี่ยมีตัวหนึ่งท้าอยู่นะครับ เนี่ยเรียกท้าอยู่นะครับ แต่ยังไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวรออีกสักพักครับ เรียบร้อยครับผม เจ้าสีนวลจัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม โอ้แน่นอนครับเสียงใหญ่มาแต่ไม่ นี่ครับเสียงใหญ่ยังขันอยู่นะครับ นี่ครับเสียงใหญ่ยังขันอยู่ครับผม เสียงเล็กดันเข้ามาติดก่อนครับเสียดายมากเลยครับ โอ้เสียงใหญ่ครับ นี่ครับเสียงใหญ่นะครับ เสียงเล็กติดไปแล้วครับ เสียดายมากเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับพะเนียดคอนบนจานหลุดครับผม โอ้โหเสียงใหญ่มาขันอยู่ใกล้ผมนะครับ เสียดายมากเลยครับเสียงใหญ่ไม่เข้านะครับตัวดีเสียงเล็กเข้ามาติดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอานกลงมาดูก่อนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับนี่ครับห้อยนะครับพะเนียดคอนบนจานหลุดครับ นี่นะครับ หนึ่งแต้มครับห้อยเลยครับ นี่ครับสุดยอดครับ นกขึ้นมาเหยียบอย่างเร็วเลยครับ ขึ้นได้ไหมล่ะแต่พี่ลงก่อนก็ได้ แล้วรถยนต์มันจะมาได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่นะครับน้องเขาพามาดูหมายนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่นะ มีทะเบียนลำปาง มาดูหมายครับดูหมายไว้พรุ่งนี้นะครับจะเข้ามา โอ้โหทาง ภูเขาเนอะมันขึ้นยากหน่อย อ๋อแถวนี้เหรอ เออ ไม่ได้เอา นั่นมารอ เออ
อะไรนะเมื่อกี้ทำอะไร
เอา
มึงหยิบเชือกล่างมาใส่ในจานโอ้โห
เมนู
ไม่เป็นไรมันติด
ย่างลูกชิ้นกัน
จริงเหรอ
อนามัยจ้า
มันติดยา
กินได้ไหมนะ
ไม่เป็นไรพี่อย่าไปคิด
ได้เหรอ
ดำๆยังกินไม่ได้เลยดำ
ก็ย่างหมูนะครับ ของเจ๊ดาวนะครับแม่บ้าน จานเทพนะครับมาด้วยวันนี้
เดี๋ยวให้ลูกชิ้นซุกแล้วก็นั่นปิ้งข้างๆเอา เดี๋ยวนั่นตั้งตั้งกลาง
เธอพูดนี่เนาะโอเคเจ๋ง
โอเค
แสบแผลไว้เหี้ย
เมนูอะไรเนี่ย
เมนู
หมูย่างรอบ มันรอบหม้อเหรอ
รอบซึ้ง หมูรอบซึ้ง
ข้างในนี้ก็เป็น ไก่ใต้น้ำนะครับสูตรอาจารย์ดำนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นหม้อหุงข้าวของอาจารย์เชน เอาไม่เอาด้าน ประตูไปข้างล่าง มันก็นอนหัวทิ่มแล้วทำอย่างเงี้ยมันเข้าทาง
เดิน เดิน
หิวจัด
เด็กเลี้ยงนกอะ